ครับสวัสดีนะครับอ่าพวกเราเป็นนักแสดงจากเรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก ครับ
ครับผมโบ๊ทภาสกรครับ รับบทเป็นชวินครับ
จริงๆ จะเรียกว่าเป็นการปรับตัวไหมผมว่ารู้สึกว่าเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีกว่าใช่ครับก็เหมือนเขาทำอะไรผมจะจะคอยก๊อปปี้ใช่ดูแล้วดูแล้วก็คอยทำตามว่าแบบเนี่ยโอ๊ตมันท่องบทแบบนี้นะแล้วดูว่ามันเล่นได้ดีอะไรเงี้ยก็ทำตามบ้างอะไรแบบนี้ใช่
จริงๆก็ไม่มีปัญหาในเรื่องการเจอกันครั้งแรกหรือว่าการร่วมงานกันครั้งแรกนะครับ เพราะว่าก็เข้าใจว่าโบ๊ทก็เคยมีผลงานมาผมเคยมีผลงานก็กลายเป็นว่าการทำงานกันก็ไหลลื่นดี
ถ้าเราคนใครอยู่วางเออจะได้แบบว่าไม่มีกำแพงกันเวลาในการทำงาน
อืมนี่เลยโอ๊ตเริ่มก่อนโดยการที่เจอกันครั้งแรกคือโอ๊ตเนี่ยจริงๆคือแก่กว่าผมหนึ่งปี
ครับ
ผมมาเรียกเขาว่าพี่ซึ่งคำว่าพี่กับน้องเนี่ยมันจะมันทำให้เกิดกำแพงบางๆระหว่างกันแต่โอ๊ตอะคือบอกว่ากูมึงได้เลยตั้งแต่วันแรกที่เจอกันมันกลายเป็นว่ากำแพงที่แบบความเป็นพี่เป็นน้องมันหายไปแล้วมันกลายเป็นว่าเราเราสามารถทำอะไรกันได้แบบเป็นเพื่อนกันมากขึ้นแล้วก็สนิทใจมากขึ้นเวลาที่แบบคุยกันหรือว่าอะไร
ก็อย่างว่าด้วยความที่เขาก็หน้าหน้าตาก็ไม่ได้จะเป็นน้องผมได้อะครับ แซวเล่นนะก็จริงๆคือเจอกันครั้งแรกคือ ผมเป็นคนที่ energy ล้นอยู่แล้ว เวลาเวลาทำการแสดงหรือ acting อะไรครับ เวลาเจอกันโบ๊ทก็เฮ้ยทำไมมันจัดเต็มขนาดนี้อะไรครับ ก็กลายเป็นว่าได้คุยกันเยอะขึ้น ก็มีความสัมพันธ์เวลาคุยแชทกันอะไรมากขึ้นเนี่ยครับ เวลาเล่นก็มีปัญหา
ตกใจตอนแรกตกใจมากๆครับแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้เราใช่มีละลายพฤติกรรมด้วยแล้วก็ทำให้เรามีพลังงานมากขึ้นด้วยใช่ครับ
เวลาเวลาเรารีดทูแล้วเราเห็นบท
ส่วนตัวผมเองอะผมไม่ค่อยตกใจเพราะว่าผมอ่านนิยายมาก่อนก็เลยมันค่อนข้างที่จะเตรียมใจไปแล้วว่ามันน่าจะหลุดมาจากนิยายเยอะมาก
อ่าไม่งั้นพี่ถามระหว่างนิยายกับบท
นิยายกับบทอันไหนได้กว่ากัน
ถ้าในมุมมองผมว่ามันแรงทั้งคู่ครับในในมุมมองผมคือมันแรงทั้งคู่ เพราะว่าในนิยายมันก็อ่านแล้วมันจะดูแรงพอสมควร แต่พอมาเล่นจริง ๆ มันจะไปแรงอีกแบบนึงครับมันจะมันจะไม่เหมือนกับบนจินตนาการในนิยาย
แบบใช่ครับ
อ่ะอย่างอย่างเมื่อกี้บอกว่าในบทมันแรงมันแรงแบบไหนที่เรารู้สึกว่ามันรู้สึกว่าแรงจัด
เอ่อในเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์แล้วก็เอ่อ energy ใช่ครับบางบางบางอย่างความสัมพันธ์ของผู้สอนกับชีวิตมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันถ้าเกิดใครตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อะไรเงี้ยจะรู้สึกไม่ค่อยดีใช่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์มากกว่าที่แบบแรง
จริงๆคู่เรามันค่อนข้างมีนิยายค่อนข้างที่แบบว่า
เหมือนลิ้นกับฟันนะครับ
ตีกันไปเรื่อย
ตีกันไปจนจนเหมือนมันต้องอยู่มันต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
เมื่อกี้เราบอกว่าเราเตรียมใจระหว่างเตรียมใจกับเตรียมกายเตรียมอะไรมากกว่ากัน
โอ้โหขั้นตอนแรกเตรียมใจก่อนนะครับ แต่พออยู่เขาเรียกว่าอยู่อยู่ในกองนะครับ ต้องเตรียมกายมากกว่าใจแล้วฮะ
เตรียมการยังไงลูกอธิบาย
คือ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเห็น pilot กันแล้วนะครับหลังจากสัมภาษณ์ไปมันจะเห็นตั้งแต่ซีนแรกเลยคือการมีการจูบปากกัน แล้วมันมีมากกว่าการแค่จูบกันเฉยๆคือมันมันโดนอ่าเรียกว่าโดนบีบหน้ากล้องตอนที่พอจูบเรียบร้อยเขาก็บีบว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับมันก็กลายเป็น อยู่ที่ตกใจตอนแรกแต่หลังมาเป็นเรื่องธรรมดา
เอาเป็นพี่ถามเลยว่าเขามีเป็นซีนคู่เราว่า ดึงมุมไหนออกมา
ๆท่า ท่าที่ไม่ใช่ท่ามาตรฐานทั่วไป
ใช่ครับ
ท่ามาตรฐานคืออะไรอ่ะ
เอ่อ ขอข้ามคำถามได้ไหมครับ <laughs> ครับก็
เขาเป็นคำถามเหรอ และท่าที่ปกติคืออะไร
ก็เป็นแบบเรื่องแบบว่าท่าที่มัน สร้างสรรค์แต่ว่าไม่โลภโกรธจนเกินไป ดีแต่
สวยมันต้องสวย
ใช่ครับใช่ใช่
สวยท่าสวยใช่ครับอยากจะท่าก็พอมาดูตัวเองใน Pointer ก็แบบเออจริง
เขาเขาให้เรา create เองหรือว่าร่วมกับเขาบล็อก
อ่ะไม่งั้น
อ๋อ
เองให้
ผมถ้าผม create กันเองน่าจะน่าจะไม่ไปไหนครับ น่าจะอยู่ท่ามาตรฐาน
ไปไหน
ใช่ครับ
ถ้าเกิดให้แต่ว่าผู้กำกับทำให้ท่ามันแบบว่ามันออกมาสวยงาม
สวยงาม
อ่ะไม่ไม่งั้นพี่ถามเลยท่าท่าสวยงามที่มันมามันตรงไหนที่มันเล่าได้อะ
มากขึ้น
รู้สึกออกมาแล้วมันดูพอเราไปดูมอนิเตอร์เออมันก็สวย
ถ้าถ้าถ้าชอบอะชอบชอบชอบท่าที่อยู่ในห้องน้ำ
อืม
มันเป็นทั้งท่าแล้วก็ทั้งเรือนร่าง
อืม เลยเหรอ
จริงถ้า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 ใช่ผมชอบคือชอบชอบท่าตรงนั้น แล้วก็มันเหมือนกับ มันมีความเป็น sex appeal พอสมควรถ้าผมได้ดูใน
ใช่ ในห้องน้ำก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบบนเตียงครับ ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
เมื่อยหรือไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
โอ้โห กูนี่เมื่อย
เมื่อยอ่ะคุณนี่ทำไมอ่ะ
มันเป็นท่าที่แบบ มันเหมือนกับว่ามันมันผิดธรรมชาติไปนิดนึง แต่ว่ามันเวลาอยู่ในในกล้องครับ
ณตอนแสดงครับใช่
สวย
แต่ว่าตอน
ถ้าชีวิตจริงก็คือปวดหลังปวดเอว
อาจอาจจะปวดหลังปวดเอวแล้วก็อาจจะปวดกันเอง
อ่า อ่าไม่งั้นพี่ถามในตอนที่เล่น เอ็น ซี ด้วยกันจำได้ไหมว่าฉากไหน
จูบ จูบนี่เกิดอะไร
ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าโรแมนติกก็คือ
ใน pilot ครับใน pilot อันแรกเลยที่เป็น บันได
บันไดเด็ก
มันจะต้องเขาเรียกอะไรจับมือเด็กไปว่าว่าเฮ้ยเราจะจูบกันแล้วเราจะ เอ็น ซี กัน
กับ
ไม่เลยครับคือคุยให้เข้าใจกันว่า
จูบเลยเหรอ
มันมีรุ่นเดียว
ไม่มีคือคือ
ไม่มี
บอกคิวไว้
อาจจะตกลงอาจจะแบบว่าเป็นการแค่คุยกันเฉยๆครับว่า มึงโอเคใช่ปะมึงแบบนี้นะโอเคนะคือเหมือนว่า เราแค่แคร์ความรู้สึกเขาว่าเขาจะโอเคไหมถ้าเราเล่นเต็มที่ไปอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเต็มที่เลยสบาย
ชั่วคราวชั่วคราว
ใช่
ไปหรอก
ใส่กันทั้งคู่เลยครับก็คือไม่มีใครแบบ
สบาย
มนัดดา
เหมือนไม่เอาอะไรแล้วเล่นเออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามนะเมื่อกี้เธอบอกว่า เอ็น ซี ที่มันของ ไม่มีจูบ เราคิดว่าอันไหนมันรู้สึกแบบว่าคนเรามันจะ
อะไรซอยรางน้
สี่
รุ่นนี้เขาคุยกัน รุ่นนี้เขาคุยเราไปเกสเฮาส์ลอยคอยรางน้ำกัน
ในออฟฟิศเหรอ
ไม่
ำใช่แต่คิงพาวเวอร์
ในออฟฟิศ
ในออฟฟิศมันไม่น่าไม่มันไม่น่าควรจะมี เอ็น ซี ในออฟฟิศ
แต่จริงๆบันไดหนีไฟเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะมี
ก้อยมันปากร้าย
ไม่มี
นี่
มีเหรอ ไม่มี
เล่นด้วยกันเป็นอย่างว่า
ไม่ไม่พี่พี่พี่คิดว่าถ้าในถ้าในชีวิตจริงอะครับ ในออฟฟิศอย่างเงี้ยมันจะมีบันไดหนีไฟ มันจะมีสักคู่หนึ่งไหมที่ไปแอบมี something อะไรกันตรงนั้นนะ
แล้วคือถ้าพี่ถามกลับไปว่าโบ๊ทกับโอ๊ตคิดว่ามันมีไหม
ผมคิดว่ามี
อ่าเห็นไหม
ยังไม่มี ส่วนตัวเคยทำงานออฟฟิศเยอะ
ที่ต้องรีเช็คกับเขา
มัน ไม่สามารถมีได้
เราชอบบันไดหนีไฟ
ที่บ้านเถอะขอร้อง
ไม่งั้นพี่ถามแล้ววันไปถ่าย เอ็นซี
ผมคุณฟอร์ฟรีไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยยังมีคนเดียวมาตลอดเลย
อ่ะ ผู้กำกับคิดมาอย่างมันมี improvise นะ ว่าแบบว่าอ่ะพอพอพี่พอมีแต่ว่าปล่อยไหล
คนละยาวแล้วให้คน
แม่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 
ก็จะมีก็จะมีใช่ครับตอนตอนระหว่างกลาง
ไม่เห็นหล่อยเลย
ต้นกับจบจะจะ blocking ไว้แต่ระหว่างกลางเราจะ
มีคน
ไหล
นม
สั่งแยก
ใช่
จริง
จริงๆก็ไม่ต้องคุยนะโอเค feel มันมามันก็ไป ไป
ไม่
ดูดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่คือ
ให้ไปดูดีกว่า
ให้ไปดูดีกว่าครับเพราะว่า
ว่าทุกทุก อี พี อ่ะไม่เบื่อแน่ๆเฮ้ยไม่ใช่อย่าไปบอก
ไม่เบื่อมี เอ็น ซี คุย หรอ
อาจจะไม่มีทุก อี พี ก็ได้
ไหนไหนไหนอ๋อ
ตัดไปแล้วว่า
มันหลับ
อย่างนั้นเหรอ ก็ได้นะ
แทบทุกคิวที่ไปถ่ายอะครับ
พี่ถามเรื่อง เอ็น ซี กันมันเขิน
แรกๆ
แรกๆก็เขินครับหลังๆหลังๆมันก็เป็นความเข้าใจแล้วก็เป็น ความเคยชินที่ที่ หลายๆอย่าง
ใช่ใช่มันกลายเป็นว่าทำก็
มีสามทีตอนแรก
จูบก็ ก็จูบไงก็
จะออก
มนุษย์ทั่วไปก็ทำอะไรเงี้ย มันก็ไหลไปเรื่อยๆ
มีซีนที่มากกว่าจูบด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยอยากให้ไปดูในซีรีส์มากกว่า
อย่าง pilot มันค่อนข้างที่จะการปกติคนก็ต้องคาดแฟนนิยายก็ต้องคาดหวังว่าในซีรีส์อ่ะมันก็จะต้องเป็นเหมือนในนิยายกดร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ อย่างโบ๊ทคิดว่าประมาณเท่าไหร่
ว่าไงเพราะว่าเขาเป็นผู้คร่ำหวอดในเรื่องนิยายมากๆครับ
ก็เอาจริงๆตัวตัวนิยายที่แบบว่าจากจากในนิยายกับในซีรีส์ครับมันก็ต้องปรับมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าบางทีตัวตัวบทกับในนิยายกับตัวบทที่เอามาทำเป็นตัวบทละคร นะครับมันบางทีมันไม่สามารถเอามาเอามาเอามาใช้ร่วมกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มบางอย่างเข้าไปให้มันมีความเหมาะสมแล้วก็เข้ากับตัวตัวละครที่เป็นแบบว่าความสัมพันธ์
เราเรา ซีรีส์ ประมาณ
ความ
ร้อยหนึ่ง
ของหนึ่ง
ความ เออ
ให้เจ็ดสิบเพราะว่ามันมีการเพิ่มเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็พลอยเข้าไปเยอะมาก
เรื่องนี้นอกจากเสิร์ฟ เอ็ม ซี แล้วมีเสิร์ฟเรื่องอื่น
เรื่องอื่นเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องของแบบความสัมพันธ์นะครับใช่เรื่องจริงๆเรื่องเรื่องความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยของในชีวิตจริงเราเราไปดูจริงแต่ว่าซีรีส์มันเป็นตัวหนึ่งครับในการฉายภาพให้เห็นถึงทางออกแล้วก็แก้ปัญหาในตัวละคร ก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นการเสริมให้คนดูแล้วก็สอนแง่คิดบางอย่างให้กับคนดู
ความสัมพันธ์คู่เรามันจะนำมันจะนำไปสู่อะไร
นำไปสู่ความชิบหายก่อนเลยฮะ
โอ้โหได้เหรอ
ใช่ นำไปสู่ความแบบว่าความความพังก่อนเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะหาเราจะเราจะได้คำตอบจากการดูซีรีส์เรื่องนี้เองว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดเราไปเจอความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยเราควรจะจัดการยังไงในกับการตัดสินใจ
อ่าใช่ ครับก็อยากจะฝากนะครับ ก็ อี พี หนึ่งของเราไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ได้ดูกันแน่นอนทางช่อง เก้า เอ็ม คอท กด สามสิบ นะครับ หรือว่าใครอยากดูออนไลน์ก็แบบ uncut
ใช่
ทาง ไอ ชี อี นะครับ สามารถโหลดไว้แล้วก็สมัคร วี ไอ พี ได้เลยนะครับ ได้ดูแบบ uncut แน่นอน จัดหนักจัดเต็มครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เอ่อยังรออยู่แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะครับได้ทาง เอ็ม โฟร์ Entertainment ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่า TikTok YouTube เอ่อ Facebook
อ่ะ
X หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารของพวกเราอัปเดตเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ เอ็ม โฟร์ Entertainment ครับไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เย้เก่งมาก
เก่งมาก
โอเคครับ
มองกล้องค่ะมองกล้อง